มาร่วมงาน
อ่าต้องบอกว่าคือแกรนอะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นลูกค้าที่ใช้บริการของที่นี่จริงๆมาหลายปีมากๆนะคะก็รู้สึกยินดีที่ทาง Absolute Health เนี่ยก็คือเชิญให้เรามาเป็นเป็นแขกในวันนี้นะคะเพราะว่าแกรนเองก็ทำทุกอย่างของที่นี่มาหมดแล้วนะคะในการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยก็ หลายปีมากน่าจะสักสามสี่ปีได้แล้วอะค่ะใช่คือเริ่มจากแกรนก่อนแล้วแกรนก็ไปดึงพี่เกรซเข้ามาแล้วก็ไปดึงคุณแม่เข้ามาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสมาชิก Absolute Health ค่ะ
เรียกได้ว่าประสบการณ์จากผู้ใช้จริงเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์เลยค่ะว่าแบบเราสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้างจากการที่แบบว่าเราได้เข้าเอ่อรับการบริการที่นี่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีอะไรที่หลากหลายมากแล้วก็ ช่วยสุขภาพเราได้มากจริงๆอย่างอย่างอย่างแต่ก่อนที่แบบว่ามีปัญหาสุขภาพเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
พี่แกนใช้บริการในด้านตรงไหนบ้าง
โอ้โห
พอจะแบบยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เอ่อ <laughs> เยอะมากค่ะก็คือเขามีอะไรก็ใช้หมดเลยคือโดยส่วนตัวเราเป็นคนเหมือนเป็นคนอ่อนเพลียนะคะแล้วก็เป็นคนท้องผูก นอนไม่หลับบ้าง เอาเยอะเหมือนกันใช่ก็เลยแบบว่ามีทำเป็นอ่าดริปวิตามินแนทค่ะที่เป็นแบบว่าเป็นวิตามินที่ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะแล้วก็จะมีอ่าทำ colon คือการแบบว่าอ่าล้างลำไส้นะคะแล้วก็อาจะมี ozone therapy คือเป็นการแบบเอาเลือดออกมาแล้วเอาไปปั่นกับออกซิเจนแล้วก็ใส่เข้าไปในร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแบบเหมือนฟื้นฟูได้ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี โอ้โหเยอะมากกายภาพบำบัดด้วยเป็นแบบว่า shock wave อี เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะมากเลยอ่ะ
แสดงว่าต้องดีมากจริงๆถึงได้เลือกเป็น Absolute ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มาที่นี่ครบจบในที่เดียวด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามีบริการอะไรแบบเยอะแยะมากมาย
สำหรับคนที่อยากจะแบบ ดูแลสุขภาพอยากให้น้องตัวเองแนะนำค่ะว่าทำไมต้องเป็น Absolute
ได้ค่ะ คือต้องบอกว่าแกรนอะมาเจอ Absolute โดยที่แกรนอะ search ในอินเทอร์เน็ตเองนะคะ <laughs> search จากในอินเทอร์เน็ตเอง อันนี้คือเรื่องจริงว่าเราอะอยากจะ drip วิตามินแนทแล้วก็เลือกว่าเอ้ยจะเป็นที่ไหนดี แล้วก็ตัดสินใจมาเลือกที่นี่ค่ะที่ Absolute Health แล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าที่นี่คือบริการดีมาก แล้วของทุกอย่างคือคุณภาพ คือสุขภาพแกรนดีขึ้น มากๆจากที่เนี่ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ Absolute Health ด้วยค่ะ ที่แบบว่าที่เหมือนเป็นเหมือนแบบ ทางสว่างให้กับ สุขภาพร่างกายแกนค่ะ เพราะว่าดีขึ้นมากจริงๆ ใช่ค่ะ
เจอกัน อ่ะต่อเลยอ่ะอยากให้พี่แกนอวยพรนิดนึง
จ้ะ อ๋ออ๋อได้ค่ะได้
ยี่สิบปี
ได้จ้ะได้จ้ะ อ่าก็ขออวยพรให้ Absolute Health นะคะ อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ อย่าปิดนะคะ <laughs> อยู่ไปนานๆนะคะ ถ้าปิดคือไม่รู้จะไปไหนแล้วจริงๆเคว้งเลยนะ ใช่ เพราะว่าคือการแบบจริงๆการรักที่นี่มาก เพราะว่าพี่ๆพี่ๆพนักงานทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรู้จักแล้วก็ สนิทเขาเรียกว่าอะไรคะคือเจอกันมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วคุณหมอที่นี่ก็เก่งมาก แล้วก็ รู้สึกว่าเราเราคงจะไม่ไปไปที่อื่นแล้วนอกจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอให้อยู่ไปนานๆเป็นสี่สิบห้าสิบนะคะจนแก่เฒ่าก็มาดูแลแกรนด้วยใช่ค่ะ love ค่ะ absolute
นะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเจอทุกครั้งก็คือแบบสวยขึ้นทุกครั้ง
ค่ะ อุ้ยบ้าหรอก็เข้าคลินิกบ้าง <laughs> เข้าคลินิกบ้างอืม
หัวใจมันต้อง happy ด้วยหรือเปล่ามันถึงแบบออร่าออกมา
อืม
แห้งมากเอาอะไรมา happy ไม่เลยคือแบบว่าแห้งสนิทจ้าไม่มีเลยเนี่ยจะสองปีละที่โสดที่แบบที่ไม่มีใครเข้ามาเลยนะไม่ได้โมนะ
ปิดมีแบบปิดหรือว่าหรือว่า open หรือว่า
ไม่ได้ปิด แต่ว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลยเอางี้ <laughs> ใช่ก็คือไม่ได้เป็นคนมีสังคมแบบไป hang out กับเพื่อนหรือเพื่อนจะแนะนำให้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเจอเองละกันเจอเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราเป็นคนที่ไม่ออกจากบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ทุกวันนี้ก็จะบ่นใน ไอ จี อะไรเงี้ยตลอดแหละว่าโสดโสดโสดแต่ก็คือไม่ออกจากบ้านไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เปิดการแจ้งเตือนแชทเลยค่ะเปิดการแจ้งเตือนแชทหรือยัง
ก็เข้าไปดูกล่องข้อความบ้างนะใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเออแต่ก็
แสดงว่าสนใจ
คือเราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงจากคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยคือกันไม่เคยมีความสัมพันธ์จากคนที่แบบว่าเหมือนแบบเจอกันผ่านออนไลน์แล้วแบบทำความรู้จักอะไรเงี้ยไม่เคยมีมีเป็นแบบเจอหน้าแล้วก็เออค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เรือต้องเปิดใจค่ะพี่แกน
ใช่
เปิด
เปิดนะเปิดสุดๆเปิดสุดๆแต่มันแบบมันไม่มีอ่ะคือมันไม่มีเข้ามาอยากให้มีเหมือนกันอืม
ไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปแบบไม่ได้ออกจากบ้านอ่ะปัจจุบันแบบใช้เวลากับอะไรเยอะที่สุดคะช่วงนี้
ใช้เวลากับอะไรเยอะที่สุดเหรอคะกับ TikTok ค่ะ
TikTok
การทำงานใน TikTok แบบเต้น TikTok หรือแบบงานใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็งานอีเวนต์งานร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากันก็ไม่ได้รับละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ในปีหน้าด้วยใช่อันนะคะ
ซิงเกิลใหม่ค่ะ
ได้ซิงเกิลใหม่ตอนนี้เนื้อเพลงยังไม่เสร็จนะคะก็ <laughs> นะคะทำมาเกือบปีแล้วนะคะก็ค้างตึงอยู่แต่ว่าปีหน้าได้ออกแน่ๆ
มันยังไม่เสร็จแต่มัน่บอกได้ไหมว่าเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรมันต้องมีแบบสารตั้งต้นไว้แล้วหรือเปล่า
ใช ได้เลยคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ของแกนโดยตรงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องความรักบอกแค่นี้ใช่เป็นเรื่องแบบประเด็นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ก็อยากนำเสนออะไรแบบใหม่ๆดูบ้างค่ะใช่
ถ้าอย่างนี้แนวเพลงมันก็ต้องเป็นแบบแนวเพลงช้าๆหรือว่าเป็นแบบเพลงเร็วเลย
เป็นเพลงแดนซ์ค่ะใช่เป็นเพลงแดนซ์แต่ว่าเราก็จะมีความแบบคือตอนนี้พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเนื้อเพลงยังไม่เสร็จ
มีบีทมีบีท
<laughs> นะคะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันผิดไงเดี๋ยวมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะก็ฝากไว้ก่อนปีหน้าจะได้เจอกันแน่ๆค่ะ
ได้ฟังแน่
ช่วงต้นปีหรือว่าช่วงต้นปีหรือว่ากลางกลาง
กลางปี
หวังใจว่าจะเป็นต้นปีก็หวังมาหลาย <laughs> หลายอันนี้แล้วเหมือนกันใช่แต่ว่าก็คิดว่าก็อยากให้เป็นต้นปีค่ะแบบก่อนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยคนจะได้เอาไปแบบว่าอืมไปเต้นเต้นสนุกสนุกกัน
ก็ให้
อย่างนั้นเนาะเปิดปีใหม่มาได้ฟังเลย
สาธุ
ได้
ปีหน้าปีหน้า
ค่ะ สาธุนะ ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงปีหน้าเดี๋ยวก็จะเป็นแบบปีใหม่แล้ว ปีนี้แบบมีแผนว่าจะไปไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ๋อปีนี้กันมีงานเขาดาวค่ะที่ต่างจังหวัดค่ะใช่ก็รับงานเขาดาวทุกปีค่ะเป็นปกติใช่
จะปีหน้าแล้วมันมีโกลไหมคะแบบเราอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จอย่างเงี้ยในปีหน้าอย่างเงี้ย
อืม
อืมที่จะถึงนี้
ตั้งโกลไว้ไหมอย่างเช่นแบบหาแฟนที่สำเร็จ
อืม
จะไม่โสดแล้วในปีหน้าอย่างเงี้ยแม่
เป็น content creator คนใหม่
คือตั้งโกอย่างนั้นมาสองปีละ <laughs> มันไม่เคยได้เลย เออจริงๆแล้วกันก็ ในเรื่องของแบบว่าเออความสัมพันธ์จริงๆแล้วนะคะเอาจริงๆแล้วตอนนี้คือก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะขวนขวายมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฉยๆถ้ามีเข้ามาก็ดีแต่ถ้าแบบไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันก็อยู่ได้ฉันก็อยู่บ้านของฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าโกงในเรื่องของการทำงานนะคะก็คิดว่าเพลงเนี้ยแหละค่ะแล้วก็งานใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีธุรกิจ ที่ กำลังจะ launch ออกมาแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตามด้วยอันเป็นเป็นธุรกิจที่ตั้งใจทำมากๆค่ะ
อาจจะต้องมีสายมูบ้างไหม ต้องขอพระแม่บ้างไหม
สุดๆสุด
พ่อแม่ต้องขอพ่อแม่ไหมคะ
เลย
ๆใช่ค่ะก็คือบ้านแกนอย่างเกรซหรือแกนเนี่ยก็เป็นเป็นสายมูอยู่แล้วอะแบบมูไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรงั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ขออะไรไปบ้าง ขออะไรไปบ้าง
ก็จริงๆก็ขอให้ คือเวลากันขอพรกันจะขอแค่ว่าขอให้ขอให้ตัวเองมีสติ แล้วก็มีใช่จริงๆขอแค่นี้ไม่ได้ขอให้แบบว่าไม่ได้ขอว่าไม่ต้องมีอุปสรรคหรือแบบแบบอะไรใดๆนะขอให้ตัวเองมีสติพอเพราะรู้ว่าเพราะรู้ว่าอุปสรรคอ่ะมันมีอยู่แล้วปัญหามันมีอยู่แล้วคือขอแค่สติ จงประทานมาให้ฉันเพราะทุกวันนี้ไม่ค่อยมีจริงๆก็ขอแค่แบบสติกับพลังบวกให้เราแบบ ก้าวข้ามผ่านทุกๆอย่างไปได้อะไรแบบนั้น
ปีนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งปีเนอะที่หลายๆอย่างเข้ามา
จ้ะ
มีรางวัลให้กับตัวเองไหมคะในสิ้นปีนี้แบบว่าอ่ะเหนื่อยทั้งปีมีอะไรเป็นของรางวัลให้ตัวเอง พักผ่อน
อ๋อรางวัลเหรอคะ
รางวัลชีวิต
จริงๆก็จริงๆก็ให้รางวัลตัวเองทุกวันเลยนะ
รางวัลให้กับตัวเองในหนึ่งปีนี้
<laughs> ช็อปออนไลน์ทุกวันเลยให้รางวัลตัวเองแบบไม่หยุดเลยใช่
ทุกวันเลย
เออใช
อ่ะแสดงว่าเราเป็นมัมหมี่มัมหมี่ใน TikTok
่ มัมหมี่ใช่เราเป็นมัมหมี่ก็เนี่ยแหละค่ะให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อของน้องเนยเนี่ยแหละเป็นการแบบฮีลใจของเรา
ใช้เวลากับน้องเนยในหนึ่งวันเยอะไหมคะกับ TikTok
กับคอนเทนต์น้อง
เยอะ
คอนเทนต์
เนย
เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าคือตื่นขึ้นมาก็ต้องเช็คแล้วว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรอัปเดตอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้นะทุกคนถึงทุกคนอาจจะแบบ งงที่แบบ มายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือไม่คิดเหมือนกันค่ะแต่ว่าแต่ว่ามีความสุขมากเลยที่แบบว่าได้ได้อยู่ในด้อมน้องแล้วก็ได้ได้ได้แบบติดตามน้องคอยให้กำลังใจน้องอะไรเงี้ย
แสดงว่ามีน้องเนยมีน้องเนยก็ไม่เหงาแล้ว
ใช่รักน้องเนยไม่เจ็บเลยสักวัน
แหน
ใช่ เราไม่ต้องมีผู้ชายเราก็มีลูกได้ เออ ลูกสาว
อันนี้บอก
เป็นมาสคอต เออ
อันนี้บอกใครไว้หรือเปล่าคะบอกคนในอนาคตไว้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ เข้ามาได้นะคะ เข้ามาได้
แสดงว่าใครที่เข้ามาก็ต้องรักน้องเนยเหมือนกันเพราะว่าเรามีลูกแล้ว
ใช่ ใช่ อย่ามาแอนตี้น้องเนยนะ
แล้วไปดูคอนเสิร์ตน้องมาปะคะ
ไม่ได้ ไอ้นะคะ
ไปดูคอนเสิร์ตน้องเนย
ไปดูมาค่ะ ใช่ โอ้ น้ำตาแตก ไปดูในไอจีแกนได้ แกลงคลิปไว้แล้ว ใช่ ว่าว่าแบบคือตอนแรกแกไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้าหลังเวที เพราะคิดว่าน้องคงเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออพี่ทีมงานบอกว่าเอออยากให้เข้าไปเจอน้อง ก็ไปเจอน้องแล้วก็แบบ โอ้โห น้ำตาท่วมค่ะ เพราะว่า
เรียกได้ว่า complete ไหมคะกับการเป็นเป็นมัมหมี
สุดๆค่ะ คือต้องบอกว่า คือแกน่ะ เคยเจอน้องครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็แอบไปดูน้องบ้าง เป็นเทียวๆนะคะ ที่ที่ เอ็มสเฟียร์ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็อันเนี้ยเป็นการเจอจังๆครั้งที่สอง แล้วแบบเรารู้สึกว่าน้องอ่ะต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยอ่ะ แล้วเขาก็ยังคงมอบพลังบวกให้ทุกคนนะแบบไม่แบบ ไม่เคยเห็นน้องแบบเหนื่อยหรือยมหรืออะไรเลย คือรู้สึกว่าน้องเป็นพลังบวกมากๆ ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบ โอ้โห แบบ ปลื้มอะปลื้มเหมือนเหมือนดูมาดูลูกสาวแบบงานโรงเรียนลูกสาวอะใช่ค่ะ ก็ก็ก็ดีใจค่ะ ที่ได้ได้เจอแล้วก็ อ่ะนั่นแหละค่ะ ใช่ไปดูติดตามใน ไอ จี TikTok ได้ น้ำตา น้ำหูน้ำตาไหลสุดๆ